One, two, three, four.
น้องบ้านอยู่ต้นเดียวอะ ทำยังไงล่ะทีเนี้ย จะเอาไปเข้ากับ น้องเต่ากำลังตูมเนี่ยพรุ่งนี้ หรืออีกวันมะรืนเนี่ยน่าจะได้ละ ทีนี้เราจะเอา น้องเว้า เข้ากับน้องเต่า เราก็ทำการ เดช อุ้ยมีแมลงด้วย แมลงอะไรวะ ออกไปนะ ไอ้แมงมุมงี่เง่า อุ้ย ขอเกสรหน่อย มองไม่เห็นหรอก กล้องมันกาก ทั้งยวง เรียบร้อย ขอดมกลิ่นหน่อย ไม่มีกลิ่นเลย แล้ว นี่ก็ แป๊บหนึ่ง โอเค ไอตัวยุ่ง อุ้ย